วันแห่งความรัก คือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดหน้าโรงแรม คำขวัญที่55อย่าหน้ามืดกันเลยนะหนู ถ้าพ่อแม่ท่านรู้ ท่านจะเสียใจคำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดหน้าโรงแรม คำขวัญที่56รักกันจงถนอมกันเข้าไว้ เหมือนดอกไม้ต้องดมดอมตอนบานคำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี คำขวัญที่57สถานบันเทิง ไม่ใช่ที่ระเริงของนักเรียนและวัยรุ่นคำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดหน้าโรงแรม คำขวัญที่58ความชั่วของเด็กมั่วกาม คือความเลวทรามที่กระทำต่อพ่อแม่ คำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดีที่ติดหน้าโรงแรม คำขวัญที่59จงช่วยกันประคับประคองความรัก ด้วยการหักห้ามใจในกามารมณ์ คำขวัญวันแห่งความรัก คือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดหน้าโรงแรม คำขวัญที่60หนูจะไม่มีเพศสัมพันธ์วันวาเลนไทน์และก่อนวัยอันควร เชื่อใจเถอะ จากลูกคำขวัญวันแห่งความรัก คือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดหน้าโรงแรม คำขวัญที่61เด็กนักเรียนและวัยรุ่นใจแตก ห้ามมาเป็นแขกของโรงแรมนี้ จาก เจ้าของโรงแรมคำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดหน้าโรงแรม คำขวัญที่62โรงแรมนี้ ไม่ยินดีต้อนรับนักเรียนที่จับคู่สมสู่เรื่องเพศสัมพันธ์ จาก เจ้าของโรงแรมคำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดหน้าโรงแรม คำขวัญที่63โรงแรมนี้มีไว้ให้เช่า ไม่ใช่มีไว้ให้นักเรียนและวัยรุ่นเข้ามาสมสู่คำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดหน้าโรงแรม คำขวัญที่64 อย่ามั่วกามกันเลยนะหนูหนู ถ้าพ่อแม่รู้ท่านจะเสียใจคำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดหน้าโรงแรม คำขวัญที่ 65 แท็กซี่อย่าพาลูกหลานเข้าโรงแรมม่านรูดเลยหนอ จงเห็นใจ พ่อแม่ของพวกเขาคำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดหน้าโรงแรม คำขวัญที่ 66 ผมเคยเสียใจแทบบ้า เพราะลูกสาวมาเสียตัวในโรงแรมผมเองคำขวัญวันแห่งความรัก คือวันพิทักษ์ความดี สำหรับติดในรถแท็กซี่ คำขวัญที่ 67 ถ้าหนูกอดจูบกันที่เบาะท้ายรถ โชเฟอร์อาจจะอดใจไม่ไหว ต้องฆ่าผู้ชายทิ้ง พาผู้หญิงไปข่มขืนคำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดในรถแท็กซี่ คำขวัญที่ 68 ผมไม่อยากเห็นลูกหลาน กระทำสามานในรถแท็กซี่คำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี สำหรับติดในรถแท็กซี่ คำขวัญที่ 69 แท็กซี่คันนี้ ไม่ยินดีต้อนรับนักเรียนและวัยรุ่นเข้าโรงแรมคำขวัญวันแห่งความรัก คือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดในรถแท็กซี่ คำขวัญที่ 70 โชเฟอร์แท็กซี่มีความขื่นขม ถ้าลูกหลานของผมมั่วเพศสัมพันธ์คำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี สำหรับติดในรถแท็กซี่ คำขวัญที่ 71 อย่ามั่วเพศกันเลยนะหนู ถ้าพ่อแม่รู้ท่านจะเสียใจคำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี สำหรับติดในรถแท็กซี่ ทิ้งผู้ชายและกลับไปหาพ่อแม่เถอะ หนูจะเจอความรักที่แท้จริงคำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี สำหรับติดในรถแท็กซี่ คำขวัญที่ 73 มานั่งกอดจูบกันทำไมในรถแท็กซี่ ที่อื่นก็มีทำไมไม่ไปทำระยำทั้งคู่คำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี สำหรับติดในรถแท็กซี่ ลูกหลานชั่ว คือลูกหลานที่มั่วเพศสัมพันธ์คำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดีสำหรับติดในรถแท็กซี่ คำขวัญที่ 75 ถ้าคิดถึงหัวอกของพ่อแม่ ก็อย่าไปแสเรื่องเพศสัมพันธ์คำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี สำหรับติดในรถแท็กซี่ คำขวัญที่ 76 หยุดกอดจูบกันเถอะลูก ก่อนจะถูกโชเฟอร์ฆ่าข่มขืนคำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดในรถแท็กซี่ คำขวัญที่ 77 ผู้ชายเหมือนมีดผู้หญิงเหมือนเขียง สับเปรี้ยงเปรี้ยงเขียงก็มีแต่รอยแผลคำขวัญวันแห่งความรัก คือวันพิทักษ์ความดี คำขวัญที่ 78 ถ้าหนูท้องขึ้นมา หนูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนคำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดในรถแท็กซี่ คำขวัญที่ 79 หยุดทำลายหญิงที่ตนรักด้วยการชวนชักกันเข้าโรงแรมคำขวัญวันแห่งความรักคือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดในรถแท็กซี่ คำขวัญที่ 80 เงินที่จ่ายให้โรงแรมหนึ่งครั้ง คือสตังค์จากหยาดเหงื่อของพ่อแม่คำขวัญวันแห่งความรัก คือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดในรถแท็กซี่ คำขวัญที่ 81 เด็กผู้หญิงที่คุณพามาด้วย คือคนป่วยทางจิตเรื่องเพศสัมพันธ์คำขวัญ วันแห่งความรัก คือวันพิทักษ์ความดี ที่ติดในรถแท็กซี่ คำขวัญที่ 82 เด็กวัยรุ่นที่มีเพศสัมพันธ์ จะได้รับความสุขสันต์หรือความโศกเศร้า